โปรแกรม Illustrator ของนักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนเกษมพิทยา เข้าไปที่โปรแกรม ไฟล์ New ตั้งค่าหน้ากระดาษเท่ากับไซส์ A4 หรือ 30 เซน Height 21 เซน Color Mode ให้เป็น CMYK นะครับ เพราะ CMYK เนี้ย จะ เป็นชิ้นงานที่ทำการปริ้นออกมาทางหน้ากระดาษ หรือออกมาทางหน้างานนะครับ ซึ่ง Color Mode นี้มันจะมีอยู่ 2 ตัวคือ RGB กับ CMYK RGB นี้จะใช้สำหรับการนำเสนอผ่านทางหน้าจอทีวี หน้าจอ คอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราเลือก CMYK ก่อน โอเค เวิร์กช็อปนี้เป็นเวิร์กช็อปที่ 3 ซึ่งเราจะสร้างนาฬิกาที่มีสเกลและมี ค่าของวงกลมที่แน่นอน ดังนั้นงานที่มีความละเอียดเราจะต้องใช้ ruler หรือไม้บรรทัดเข้ามาช่วยนะครับ การเรียก ไม้บรรทัดออกมาช่วย ให้กดปุ่ม Ctrl R R ตัวนี้ย่อมาจาก ruler นะครับ มันจะมีเส้นไม้บรรทัดอยู่ ข้างบนกับด้านซ้ายมือของ พวกเรา นี่คือไม้บรรทัด ที่เราเรียกออกมาใช้ เราตั้งค่าหน้ากระดาษ เมื่อกี้มีความกว้างอยู่ที่ 30 เซน มีความ สูง อยู่ที่ 21 เซน เราจะแบ่งกึ่งกลางหน้ากระดาษ คลิกเมาส์ค้างไว้ที่ไม้บรรทัด แล้วก็ดึง ลงมา ประมาณนี้นะครับ ให้เส้นอยู่ประมาณเลข 11 ของไม้บรรทัดซ้ายมือ แล้วก็ปล่อยเมาส์ นี่ครับ ประมาณนี้เลข 11 แล้วอีกเส้นหนึ่งเราก็ดึงจากไม้บรรทัดที่อยู่ซ้ายมือ คลิกค้างไว้ลากยาวออกมา ให้มันตรง ประมาณ 15 เพราะ 15 เป็นกึ่งกลางของไซส์กระดาษ 30 เซนนะครับ เราจะได้จุดตัด จุดตัดตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางของหน้ากระดาษ ในเวิร์กช็อปนี้ การสร้างนาฬิกา เราจะใช้วงกลมในการสร้างเรือนหน้าปัด เราไปเลือกที่วงกลมเลยนะครับ วงกลม เอาเมาส์มาชี้ตรงจุดตัดของกระดาษ กดปุ่ม Alternate ค้างไว้ ย้ำนะครับ ต้องกดปุ่ม Alternate ค้างไว้ แล้วคลิกเมาส์ครั้งหนึ่ง เราจะกำหนดให้วงกลมของเรามีรัศมีเท่ากับ 12 เซนติเมตร ทั้งกว้างและก็สูงนะครับ 12 เซน ทั้ง2ตัว แล้วโอเค เราจะได้วงกลมที่มีสเกล ที่มีไซส์ที่แน่นอน เราก็ซูมมาดูใกล้ๆนะครับ เพราะว่าถ้าทำงานอย่างนี้เราต้องทำละเอียดนิดนึง การกดซูมให้กดปุ่ม Alternate ค้างไว้แล้วเลื่อนเมาส์ที่มีลูกล้ออยู่ตรงกลางนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงพร้อมกับ Alternate หลังจากนั้นเราจะแบ่งองศาของเข็มชั่วโมง การแบ่งองศานะครับ ซึ่งนาฬิกาของเราเนี่ย ตอนนี้มันจะมีในวงกลมเนี่ยมันจะมีอยู่ 360 องศา แต่เข็มชั่วโมงของเรามีอยู่ 12 เข็มนะครับ เอ้ยไม่ใช่เข็มชั่วโมงครับ เส้นชั่วโมงมันจะมีอยู่ 12 เส้น ซึ่งเราจะแบ่ง 12 เส้นเนี่ยให้ทำองศาเท่าๆกัน ซึ่งเราจะแบ่งออกจาก 360 องศา ซึ่งเราแบ่งแล้วเราจะได้เส้นละความห่างของแต่ละเส้นจะได้เส้นละ 30 องศานะครับ 30 องศานี่คือเอา 360 องศาตั้งหารด้วย 12 เส้น ก็จะได้เท่ากับ 30 ผมจะสร้างเส้นชั่วโมงเส้นที่ 1 เราคลิกเลือกเครื่องมือนี้นะครับ Line Tool นะครับ คลิกแล้วเรามาเช็คว่าเส้นที่เราถ้าสร้างเสร็จไปเนี่ยมันจะเป็นสีอะไร ดูเส้น stroke สีดำแสดงว่าเส้นของเราที่ทำตอนนี้จะต้องเป็นสีดำนะครับ การสร้างเส้นให้ตรง เราจะกดปุ่มชิปค้างไว้ ชิปค้างไว้แล้วลากมา เส้นมันจะตรงอัตโนมัติ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ ประมาณนี้ พอเสร็จ ผมยังขอย้ำหรืออีกครั้งหนึ่งว่า ถ้าเราทำงานชิ้นใดเสร็จแล้วให้คลิกเลือกลูกศรสีดำไว้รอเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าคลิกเสร็จมันจะมีเส้นกรอบสีดำให้เส้นกรอบสี่เหลี่ยมให้ ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่บอกเราว่า เรากำลังทำงานกับวัตถุชิ้นนี้อยู่ เดี๋ยวเราจะสร้างเส้นชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้เราหารแล้วนะครับ ได้30 องศาต่อเส้น เลือกเครื่องมือ Rotate คลิกครั้งหนึ่ง สังเกตดูนะครับ หลังจากที่คุณคลิกตัวนี้เสร็จ เส้นตรงของคุณมันจะมีไอ้วงกลมสีเขียวๆตรงกลาง เห็นไหมครับ นี่วงกลมตรงนี้นะครับ วงกลมสีเขียวอยู่ตรงกลาง ตัวนี้ มันเป็นตัวกำหนดจุดหมุนของวัตถุ ให้คุณกด Alternate ค้างไว้ แล้วคลิกเมาส์ลาก วงกลมเนี่ยมาวาง ตรงจุดตัด ของวงกลม แล้วก็ปล่อยเมาส์ก่อน หน้าต่าง ที่คุณจะกำหนดค่า ของ Rotate ตรงนี้คือการกำหนด องศานะครับ เมื่อกี้เราหารแล้วได้ทั้งหมด 30 องศา ต่อเส้น อย่าตอบโอเคนะ ให้ตอบ Copy เห็นไหมครับ คือมันจะ ห่างกันอยู่ที่ 30 องศา ซึ่งมีจุดหมุนที่ตรงนี้ เส้นทุกเส้นจะชี้มาที่จุดหมุน คุณอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ หลังจากที่ได้เส้นนี้มาแล้ว ให้คุณกดปุ่ม Ctrl D เลยนะครับ Ctrl D คือการ Copy คำสั่งเดิมที่ทำเมื่อกี้ ครั้งล่าสุดที่สั่งที่ผ่านมานะครับ กด Ctrl D ไปเรื่อยๆ จนกว่าตำแหน่งของเส้นนี้จะถึงตำแหน่งเลข1ของบนหน้าปัดนาฬิกา แค่นี้พอ นะครับ ทุกครั้งทำเสร็จ อย่าลืม ลูกศรสีดำ และคลิกออกที่ว่าง นี่คือลักษณะของเข็มชั่วโมง เราจะสร้างเข็มนาทีกัน ซึ่งเข็มนาทีนี้ ไม่ใช่เข็มนาที เส้นนาทีนี้ ทั้งหมดหน้าปัดนาฬิกา รวมแล้วมันจะมีอยู่ 60 เส้น ก็คือ 60 วินาทีนั่นเองนะครับ เราจะสร้างเส้นเล็กๆ แล้วเส้นนาทีนี้ มันจะทำมุมกี่องศากับ ของแต่ละเส้นซึ่งกันและกัน มันมี 60 เส้น เรา ตั้ง 360 องศาแล้วหารด้วย 60 เส้น เราจะได้ทั้งหมด 6 องศา แต่ละเส้นจะทำมุมห่างกัน 6 องศานะครับ เลือก Line Tool เหมือนเดิม เราจะสร้าง เส้นอีกเส้นหนึ่ง ทับเส้นเดิม แต่จะมีขนาดสั้นกว่า ซึ่งเราจะใช้เป็นเข็มเป็นเส้นวินาที แล้วก็ปล่อยเมาส์ ทุกครั้งอย่าลืม คลิกลูกศรสีดำ เห็นไหมครับ ถ้าคลิกลูกศรสีดำเสร็จ มันจะขึ้นกรอบสี่เหลี่ยมให้ หลังจากนั้น ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ คลิกเลือกเครื่องมือ Rotate คลิกครั้งหนึ่ง แล้วกดปุ่ม Alternate ค้างไว้ แล้วลากไอ้วงกลมสีเขียวๆเนี่ยมาวาง บนจุดตัด ปล่อยเมาส์ เมื่อกี้เราหารแล้วนะครับ มีทั้งหมด 360 องศา เส้นทั้งหมดมีอยู่60 เส้น เราจะแบ่งกันแล้วเราได้ 6 องศานะครับ 6 องศา อย่าตอบโอเคเด็ดขาดนะครับ ถ้าตอบปุ่มโอเคเนี่ย เส้นที่คุณวาดเนี่ยมันจะวิ่งไปเรื่อยๆ มันจะมีแค่เส้นเดียว แต่ถ้าเราตอบ Copy มันจะสร้างเส้นใหม่ขึ้นมา เห็นไหมครับ มันจะมาเส้นใหม่แล้ว ให้คุณ การ Copy คำสั่งล่าสุด ก็คือ Ctrl D เห็นไหมครับ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง นี่ครับมาแล้วนะครับ ค้างไว้เรื่อย แล้วก็พอแค่นี้ คลิกลูกศรสีดำคลิกออกที่ว่าง เห็นไหมครับ ซูมเอาดู นี่คือลักษณะของหน้าปัดนาฬิกาที่แบ่งองศาที่แน่นอนมีไซส์ขนาด ที่ แน่นอนนะครับ ตัวเลข การพิมพ์ตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกา เราเลือกตัว T Text Tool คลิกครั้งหนึ่ง การสร้างเราสร้างอยู่นอกกรอบนอกนาฬิกาก็ได้ นอกชิ้นงานเราก็ได้ เราคลิกตัว T เสร็จคลิกเมาส์ครั้งหนึ่ง นะครับ อย่าสร้างรูปสี่เหลี่ยมนะ ให้คุณคลิกเมาส์ครั้งหนึ่งเลย มันจะขึ้น cursor ให้ เราพิมพ์เลข 12 พอพิมพ์เสร็จให้คลิกเครื่องมือลูกศรสีดำนี่นะ เครื่องมือ move นี่นะครับ การขยาย เลข เราไม่จำเป็นต้องมาขยายตรงนี้ เราคลิกตัวครั้งหนึ่งนะครับ กดชิปค้างไว้ แล้วคลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากมาเห็นไหมครับ เราอยากได้มัน หนาขึ้นเห็นไหม การจะย้ายเครื่องมือวัตถุของเราเนี่ยต้องเลือกเครื่องมือสีดำก่อนนะ คลิกมา ซึ่งตัวเลขตอนนี้มันใหญ่เกินไปเราจะย่อให้ลง เป็นเลข12นะครับตำแหน่งนี้เป็นเลข12การ Copy ฟอนต์ให้มันเท่ากันเนี่ย กดปุ่ม Alternate ค้างไว้ แล้วคลิกตัวเลขมา คลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ อย่าเพิ่งปล่อยเมาส์พอได้ตำแหน่งแล้วแล้วก็ปล่อยเมาส์ก่อนนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นเลข3โดยการดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้ดับเบิลคลิก แล้วก็ลบออกธรรมดาเหมือนใน Word ของเรานะ เป็นเลข3พอเสร็จแล้วคลิก อย่าลืม ลูกศรสีดำ นะ เราก็เลื่อนลูกศรก็ได้นี่ ลูกศรบนคีย์บอร์ดของคุณนะ พอได้ตำแหน่งที่ต้องการเสร็จ เราจะ Copy ต่อ Alternate ค้างไว้ ลากมา เปลี่ยนเป็นเลขตำแหน่งนี้เป็นเลขอะไรครับ เลข6นะครับ เลข6เสร็จแล้วลูกศรสีดำ ตรงนี้ตำแหน่งเลข9 Alternate ค้างไว้ มาที่เลข9ดับเบิลคลิก เปลี่ยนนะครับ เสร็จ Alternate เสร็จแล้วก็ลูกศรสีดำเหมือนเดิม นี่คือการแบ่งองศาบนหน้าปัดนาฬิกา และก็การใส่ฟอนต์ เข็มนาฬิกา ผมจะใช้ เครื่องมือสี่เหลี่ยมในการวาดเข็ม จะกำหนดให้อยู่ที่ อันนี้เข็มนาที ผมจะใช้เวลาตอนนี้จะเป็นเวลา บ่าย 3 โมง การเปลี่ยนสีเข็มนะครับ เดี๋ยวตกแต่งนิดนึงเอาวงกลมมาทำตรงนี้ การตกแต่งสี ผมจะใช้เป็นเข็มนี้เป็นเข็มสีชมพู เป็นเข็มสีเขียวแล้วกัน เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นสี เป็นการตกแต่งสีนะครับ ผมได้สอนพวกคุณมาแล้วนะครับ พอเสร็จขั้นตอนการใส่เข็มนาฬิกาเสร็จ หรือสมมุติว่าใคร อยากได้ ตำแหน่ง ที่เป็น 45 นาทีนี้ คือประมาณตำแหน่งนี้นะครับ 45 50 ประมาณ 50 นาที เข็มนี้ต้องชี้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตำแหน่งดู คลิก 1 ครั้ง เลือกตัวหมุน หมุนนะครับ แล้วลาก ดับเบิลคลิก แล้วคุณ ติ๊ก Preview ดูนะครับ ดูลักษณะของการหมุนของตัวนี้นะครับ คลิกตัวนี้ครั้งหนึ่ง ตอนนี้เป็นเลข 6 เรากดลูกศรบนคีย์บอร์ดเราขึ้นเนี่ย คุณสังเกตนะครับว่าเข็มของคุณหมุนไหม พอหมุนได้ตำแหน่งที่เราต้องการเสร็จแล้ว โอเค ลูกศรสีดำ แล้วก็ย้ายมา เห็นไหมครับ มันจะชี้มาตำแหน่งนี้ ตอนนี้ก็ทำเหมือนกัน คุณดูดีๆนะครับ ตอนนี้จะเป็นเวลา มันจะไม่ตรงกับเลข3แล้วนะ ตรงนี้มันจะไม่ชี้หาเลข3แล้วนะครับ เพราะว่าดูเข็มยาวของคุณสิ มัน 50 นาที 50 นาทีนี้คือ เข็มชั่วโมงจะยังไม่ตรงตัวเลขชั่วโมงนะครับ ในหลักความเป็นจริง เนี่ยผมจะเปลี่ยนตำแหน่ง มันจะยังไม่ชี้ถึงเลข3นะ แล้วก็ขยับ ใส่สโตรกนิดนึงตัวนี้ ดูนะครับ อันนี้ก็เสร็จสำหรับการสร้างหน้าปัด หรือเราจะลงสีแบบ gradient ลงสีในเรือนนาฬิกานะครับ คลิกเลือกวงกลมที่เราสร้างครั้งแรก คลิกตรงเส้นพอดี เราจะใส่สีให้นาฬิกา ด้วยเครื่องมือ gradient คลิกครั้งหนึ่ง เราจะเห็นแถบสี ซึ่งไล่จากขาวมาหาดำนะครับ เราคลิกบนเส้นนี้ตำแหน่งไหนก็ได้ครั้งหนึ่ง ดูงานของเรา ว่างานของเราตอนนี้มันจะเปลี่ยนสีเป็นแบบ gradient ลักษณะของการไล่สีตรงนี้เป็นของ linear linear คือการไล่จากซ้ายมาขวา แต่นาฬิกาตัวนี้ผมบังคับ ให้คุณ ไล่สีจากจุดกึ่งกลางออกมาข้างนอก ก็คือเปลี่ยน linear ให้เป็น radius เห็นไหมครับคุณเห็นนาฬิกาของคุณไหมมันจะจุด ไล่จากกึ่งกลางออกมาข้างนอก แล้วเราก็เปลี่ยนสีกัน เห็นนาฬิกาไหมครับ เลือกสีที่คุณต้องการเสร็จ โอเคนะครับ นี่คือสิ่งที่ เราจะได้การแบ่งองศาด้วยการหมุน rotate เราจะได้การ ไล่สี ลักษณะของการไล่สีซึ่งมันมี2แบบนะครับ คุณดู เดี๋ยวขอตกแต่งนิดนึง เครื่องมือวงกลม Alternate Shift สร้างวงกลมอีกวงหนึ่งให้อยู่ด้านนอกให้ใหญ่กว่านะครับ ตอนนี้เราจะกด Alternate แล้วก็ Shift พร้อมกันเพื่อทำขอบของนาฬิกา แล้วก็ปล่อยเมาส์ก่อน เราจะเปลี่ยนสี เดี๋ยวคลิกตัวนี้ก่อนนะครับ ลูกศรสีดำ คลิกขวา นะครับ ลูกศรสีดำแล้วคลิกเลือกวัตถุชิ้นใหม่แล้วคลิกขวา Arrange เลือก Send to back เราจะนำตัวนี้ไปไว้ข้างหลังนาฬิกาของเราเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ ไปละ ไปอยู่ข้างหลังกันนะครับ นี่ ผมจะลองเปลี่ยนสีตัวนี้ดู จะเปลี่ยนสีตัวนี้ผมก็จะคลิกตัวนี้ แต่ถ้าจะเปลี่ยนสีข้างในผมจะคลิก วงกลมข้างใน แต่ผมจะเปลี่ยนข้างนอก เอาคลิกข้างนอกหนึ่งครั้ง เปลี่ยนสี ดับเบิลคลิก เป็นขอบสีแดง เขียว ผมใช้เป็นสีแดงแล้วกันนะครับ สีแดง คลิกออกที่ว่าง ตอนนี้ หน้าปัดนาฬิกาของเรานี่ก็ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือเวิร์กช็อปที่ 3 ที่พวกคุณ ทุกคนจะต้องมีเวิร์กช็อป1เวิร์กช็อป2เวิร์กช็อป3นะครับ เก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ทำการส่งผม เดี๋ยวเราเจอกันในเวิร์กช็อป